ที่ผ่านมาฮุนไดก็มีรถเล็กอยู่หลายรุ่นเหมือนกัน แต่สำหรับบ้านเกิดนั้น หลังจากที่ขาย Artos ไป ก็ไม่เคยมีข่าวว่าจะมีรถระดับนี้เข้ามาขายอีก และในที่สุด Casper ก็ได้มาทำตลาดจะเป็นยังไงไปดูกันเลย ต้องเท้าความกันก่อนว่าที่เกาหลีใต้ก็มีรถยนต์ประเภทเดียวกับเคคาในญี่ปุ่นนั่นแหละ แต่ก็จะมีสเปคดีกว่า เพื่อสำหรับวิ่งในเมือง และก็จะมีค่าใช้จ่ายที่ถูกลงทั้งค่าทางด่วนและค่าจอดรถ โดยฮุนไดนั้นก็จะมีรถรุ่นหนึ่งที่ชื่อว่า Artos ซึ่งก็จะเป็น A segment นั่นแหละครับ แต่ในภายหลังก็เปลี่ยนมือให้บริษัทในเครืออย่างเกียร์มาทำตลาดในชื่อ Visto จนสุดท้ายรุ่น Visto นั่นก็กลายเป็นเกียร์ Morning หรือ Picanto มาจนถึงปัจจุบัน แต่สำหรับฮุนไดนั้นก็มีแผนที่ว่าจะพัฒนารถรุ่นดังกล่าวให้อยู่ในเงื่อนไขของรถยนต์เล็กราคาประหยัด แต่ถ้ามาแบบแฮชแบ็กเลยมันก็ดูธรรมดาและทับซ้อนกับ Morning เกินไป จึงเปลี่ยน character ใหม่มาเป็น Crossover ซะเลย โดยใช้ชื่อว่า Casper ซึ่งเป็นชื่อผีน้อยสุดน่ารักจากการ์ตูนในตำนาน แต่ในภายหลังก็มีเวอร์ชัน EV พร้อมกับชื่อ Inster อยากรู้ใช่ไหมเป็นยังไงไปดูกันเลย งานดีไซน์ภายนอกจะเห็นว่ามีความเป็นเอกลักษณ์ของ Crossover เต็มเปี่ยมเลย โดยด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับ character ที่ดูน่ารักมากๆ ทั้งไฟหน้าแบบ 2 ชั้น ด้านบนก็จะเป็นไฟเลี้ยวพร้อมกับแถบสีดำพร้อมโลโก้ฮุนไดกับด้านล่างที่จะเป็นแผงกระจังหน้าลวดลายที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ พร้อมกับช่องดักลมที่มีดีไซน์เรียบง่าย และช่องใส่ป้ายทะเบียนที่จะตกแต่งด้วยสีเงิน ซึ่งไฟหน้านั้นก็จะแบ่งเป็น 2 เกรดด้วยกัน เกรดดีหน่อยก็จะมาเป็นแบบ LED แทบทั้งชุด แต่ถ้าเป็นเกรดรองลงมาก็จะเป็นแบบฮาโลเจนเกือบทั้งหมด เพราะยังเหลือไฟหรี่ที่เป็นแบบ LED เท่านั้น พร้อมกับฝากระโปรงหน้าที่ออกแบบให้ดูโหนกนูนอย่างเห็นได้ชัด แต่ในบางรุ่นก็จะมาพร้อมกับกระจังหน้าที่มีวงกลมเสริม พร้อมกับแผงสีดำเงาที่ดูดุดันได้อีก อันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะ แน่นอนว่าด้านข้างจะมีดีไซน์ในสไตล์เป็นตัวเองมากๆ โดยแนวกระจกนั้นก็จะมีการทำเสาสีดำบริเวณฝั่งประตูคู่หน้า ส่วนตัวกระจกมองข้างก็จะมีขนาดกระทัดรัดเสริมด้วยไฟเลี้ยวในรุ่นท็อป ส่วนรุ่นเริ่มต้นนั้นจัดไฟเลี้ยวแก้มข้างแบบใหญ่สะใจมากๆ และประตูคู่หลังเองย้ายมือจับประตูไว้ที่บริเวณกระจกหน้าต่างเหมือนกับ Honda HRV และ WRV เลย โดยเส้นสายตัวถังนั้นก็จะสะท้อนความบึกบึน ซึ่งจะถ่ายทอดผ่านโป่งล้อและชายล่างสีดำอีกด้วย แน่นอนว่าด้านบนสุดก็จะมาพร้อมกับลานหลังคาที่ยกออกจากตัวรถ พร้อมมูนรูฟบานเล็กและเสาอากาศแบบครีบปลาตามระเบียบ แน่นอนว่าด้านหลังก็จะแบ่งเป็น2ส่วน นั่นก็คือส่วนที่เป็นประตูหลังก็จะมาพร้อมกับไฟท้ายทั้งแบบธรรมดาและแบบ LED ซึ่งจะมีความต่างเพียงแค่หลอดข้างในเท่านั้น แต่ลวดลายเหมือนกัน ส่วนไฟเบรกดวงที่ 3 นั้นก็จะอยู่ข้างบนสุดพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนหลังและไล่ฝ้ากระจกหลังให้มาครบ ส่วนกันชนหลังเองก็จะมีการตกแต่งแผงทับทิมเป็นวงกลม ยังไม่พอครับ ยังมีการแทรกไฟเลี้ยวบริเวณวงกลมด้านบน และไฟเบรกบริเวณวงกลมด้านล่าง รวมไปถึงไฟถอยที่ตัดตั้งอยู่กึ่งกลาง เป๊ะ สำหรับลายล้อต้องยอมในความฉลาดของฮุนไดนะครับ เพราะว่าล้อกระทะขนาด 15 นิ้ว แทนที่จะทำเป็นแบบวงกลมที่ดูเชย กลับให้มีดีไซน์คล้ายกับล้อแม็กได้อีก โอ้ อันนี้เยี่ยมเลยนะ ส่วนล้อ 17 นิ้วนั้นจะมีอยู่ 3 ลายก็คือ 6 ก้านทรงเหลี่ยม ก็จะมีทั้งเป็นแบบ two-tone หรือแบบสีดำตลอดทั้งวง หรือแบบลายหรูที่จะมาแบบ CCCC เหมือนกับรถหรูในยุค 90 ถึง 2000 ต้นๆ นั่นเอง ขนาดตัวถังเป็นไปตามกฎรถเล็กของทางเกาหลีเป๊ะเลย ทั้งความยาว 3,595 มิลลิเมตร กว้าง 1,595 มิลลิเมตร สูง 1,575 มิลลิเมตร ถึง 1,605 มิลลิเมตร ขึ้นอยู่กับรุ่น และฐานล้อยาว 2,400 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าเป็น crossover ที่เล็กที่สุดของทางแบรนด์ฮุนไดเขาแล้วล่ะ เปล่า ในอินเดียก็จะมาพร้อมกับรถยนต์ที่ชื่อ Exter เป็นแบบเดียวกับ Casper เลย แต่มีดีไซน์ที่อนุรักษ์นิยมกว่า รายละเอียดเป็นยังไง ผมทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับสำหรับสีรถก็จะมีอยู่ถึง 7 เฉด อย่างเช่นสีขาวธรรมดาก็จะใช้ชื่อว่า Atlas White ส่วนสีดำไม่มีครับ มีแต่สีเทาที่ชื่อ Titan Grey เหมือนกับเครต้าในต่างประเทศ ส่วนสีน้ำเงิน Intense Blue ก็จะเหมือนกับฝั่งอินเดียที่จะเริ่มใช้สีนี้กันเยอะขึ้น ต่อมาก็จะเป็นสีโปรโมทอย่างส้ม Sotonic Orange ซึ่งจะเป็นสีที่ใช้โปรโมทในตอนเปิดตัว และในภายหลังก็จะเลิกทำตลาดไป ส่วนสีเบจก็จะมาในชื่อ Unbleached Ivory ที่จะดูน่ารักสดใส พร้อมกับสีเขียว 2 สไตล์ ทั้งแบบเงาที่ชื่อว่า Tomboy Khaki และแบบด้านบิจาริมกากีนั่นเอง ภายในห้องโดยสารต้องเรียกว่าออกแบบได้อย่างโมเดิร์นอย่างแท้จริง เพราะเส้นสายนั้นไม่ได้ดูหวือหวานะ แต่ก็จะมีความเท่อยู่ไม่ใช่น้อยเลย สังเกตดีๆว่ากรอบช่องแอร์นั้นก็ยังเป็นแบบอนุรักษ์นิยมอยู่ แต่ก็จะมีการจัดโซนนิ่งได้อย่างลงตัว ส่วนที่เป็นบุนุ่มนั้นก็จะอยู่บริเวณคอนโซลกลาง อีกทั้งตัวไฟ Ambient Light เองก็จะมาเป็นแบบสีม่วงสาดแสงแบบจัดเต็ม เสริมด้วยเก๊ะบริเวณคอนโซลหน้า และถาดวางของที่จะมีช่องเสียบ USB แบบ Type A 2 ตำแหน่ง ส่วนเครื่องเสียงนั้นก็จะมีทั้งแบบธรรมดาที่จะรองรับการเล่นวิทยุ รองรับการเล่นเพลงผ่าน USB และ Bluetooth และที่สำคัญมีลำโพงเพียงแค่ 2 ตัวเท่านั้น ส่วนตัวท็อปก็จะมาพร้อมกับเครื่องเสียงจอ 8 นิ้ว รองรับการเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์พร้อมกับลำโพง 6 ตัว และที่สำคัญฟังก์ชันต่างๆนั้นก็ให้มาเยอะในระดับหนึ่ง ส่วนปุ่มควบคุมก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ขณะที่ระบบปรับอากาศในรุ่นปกติก็จะมาพร้อมกับ Air Manual ฟังก์ชันครบครัน แต่ถ้าเป็นรุ่นท็อปก็จะมาพร้อมกับ Air Auto แบบ Full Scale สามารถกรองอากาศได้ เนื่องจากรถรุ่นนี้ไม่มีเกียร์ธรรมดา ก็เลยออกแบบแดชบอร์ดสำหรับเกียร์ออโต้ โดยจะมีการทำเกียร์เป็นแบบรางตรง และหัวเกียร์นั้นก็จะมีเอกลักษณ์อย่างชัดเจน พร้อมกับสวิตช์โหมดการขับขี่ที่จะเลือกได้ทั้งแบบธรรมดา หรือแบบสปอร์ต เสียดายที่ไม่มีโหมด Eco พร้อมกับ traction ที่จะปรับตามสภาพถนนเหมือนกับเครต้าเลยก็คือ Snow Mud Sand ตามระเบียบ ส่วนคนขับก็จะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบดิจิตอลพร้อมกับจอ MID ขนาด 4.2 นิ้วแบบ Stargazer เลย แต่พวงมาลัยนั้นก็จะมาเป็นแบบ D-shape ซึ่งจะเป็นแบบ 2 ก้าน ด้านซ้ายสำหรับควบคุมเครื่องเสียงและโทรศัพท์ ด้านขวาสำหรับควบคุม ADAS แต่ถ้ารุ่นไหนหรูหน่อยพวงมาลัยนั้นก็จะมีการหุ้มหนัง แถมติดตั้งฮีเตอร์มาให้ครบ ซึ่งตัวก้านหลังพวงมาลัยนั้น ด้านซ้ายก็จะเป็นไฟหน้าที่สามารถสั่งเปิดปิดอัตโนมัติ พร้อมระบบเปิดไฟสูงออโต้ ส่วนที่ปัดน้ำฝนนั้นจะสามารถตั้งเวลาได้ แต่จะให้ปัดออโต้นั้นทำไม่ได้ครับ ส่วนกุญแจนั้นก็จะมาเป็นแบบรีโมทธรรมดาทำงานด้วยการไขสตาร์ท กับกุญแจอัจฉริยะที่มีดีไซน์คล้ายคลึงกัน แต่จะมาพร้อมกับการสตาร์ทแบบกดปุ่ม ส่วนเบรกมือก็จะอยู่บริเวณเท้าเหมือนกับ Corolla Cross Gen แรก ถึงแม้ว่าจะไม่ไฮเทค แต่อย่างน้อยก็ save พื้นที่ได้ดีกว่าแบบดึงแน่นอน จริงไหมล่ะ แผงประตูจะมาพร้อมกับดีไซน์เรียบๆเกลี้ยงๆ บุนุ่มแค่พองาม พร้อมกับสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ central lock และกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ส่วนมือเปิดนั้นก็จะมีดีไซน์ที่ดูร่วมสมัย ส่วนบนหลังคาก็จะมาพร้อมกับไฟอ่านแผนที่สามารถแยกเปิดซ้ายขวาได้ แล้วก็จะมีปุ่ม Blue Link ซึ่งจะเป็น Infotainment ของทางฮุนไดกับปุ่ม SOS สำหรับเรียกขอความช่วยเหลือ ส่วนด้านหลังก็จะมีไฟอีก 1 จุด ส่วนแผงบังแดดก็จะมาพร้อมกับกระจกแต่งหน้าขนาดใหญ่ทั้งซ้ายและขวา แต่ไฟแต่งหน้ายังไม่มาณเวลานั้น ส่วนกระจกมองหลังก็จะสามารถตัดแสงได้เพียงแค่หมุนก้านปรับเท่านั้น แต่ในบางรุ่นก็จะมาพร้อมกับช่องเสียบบัตรทางด่วนอีกด้วย ส่วนฝั่งผู้โดยสารด้านหน้ามาพร้อมมือจับ1ตำแหน่ง พร้อมที่แขวนเสื้อสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง โดยหลังคานั้นก็จะทำจากวัสดุรีไซเคิลแม้ว่าจะแอบลดต้นทุนเล็กน้อย แต่ก็จะมีการกัดลายทำให้ดูมีราคามากขึ้นสำหรับเบาะนั่งก็จะมาเป็นแบบ2แถว4ที่นั่ง อ้าวทำไมถึงเรียกแบบนี้ เรามาไล่ทีละส่วนกันก่อน เบาะนั่งคู่หน้าแน่นอนว่าก็จะมาเป็นแบบแยกพนักพิงศีรษะกับลำตัวออกจากกัน ฝั่งคนขับนั้นสามารถปรับสูงต่ำได้ เข็มขัดนิรภัยก็จะมาเป็นแบบติดใต้ส่วนระบบปรับอากาศนั้น ฝั่งคนขับจะควบคุมได้ทั้งร้อนและเย็น แต่ถ้าเป็นฝั่งผู้โดยสารจะควบคุมได้แค่ความร้อนเท่านั้น แต่สังเกตคอนโซลกลางดีๆจะเห็นว่าตัวเบาะนั้นก็จะออกแบบ bench seat ไกลๆเหมือนกับเกียร์ EV5 เลย มีที่วางแก้วน้ำถึง 2 ตำแหน่ง แต่ที่พักแขนนั้นมาเป็นแบบติดใต้โดยมีเหตุผลที่ว่าตรงหลังที่พักแขนนั้นก็จะมีช่องเสียบ USB อีก 1 ตำแหน่ง แถมเบาะคู่หน้าสามารถพับแบบราบเรียบได้ โดยเบาะฝั่งผู้โดยสารนั้นก็จะมาเป็นแบบโต๊ะในตัว อารมณ์ประมาณ Ford Ranger และ Mazda 323 Protege ในยุคมิเลเนียมเลย ส่วนแอร์หลังเหรอครับ ยังไม่มีมาให้นะ ส่วนเบาะหลังก็จะมีอยู่ 2 สเปค นั่นก็คือแบบพับเรียบ 100% กับแบบพับ 50-50 ซึ่งแบบหลังนั้นก็จะสามารถปรับเอนและปรับเลื่อนแยกได้อีกต่างหาก พอพับเรียบปุ๊บพื้นที่ห้องโดยสารก็จะกว้างขวางขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เห็นไหมนะครับ ออปชันนี้เหมาะกับสายแคมปิ้งเป็นอย่างยิ่ง ส่วนเบาะนั่งจะมีให้เลือกหลายสไตล์เลยทีเดียว ทั้งเบาะผ้าสีเทา และฐานล่างก็จะเป็นหนังสีดำหรือจะเป็นเบาะหนังสีดำก็จะมีการทำขอบสีเทาเพื่อให้รู้ว่ามันคือรุ่นที่สูงกว่า ส่วนสไตล์ลุยก็จะมาพร้อมกับเบาะท่อนบนที่เป็นสีเทา กัดลวดลายให้ดูแปลกตา พ พร้อมแถบสีส้มและสีเขียวที่มีคำว่า Casper ส่วนท่อนล่างก็จะมาเป็นแบบสีเขียวอ่อน ส่วนอีกแบบหนึ่งก็จะดูแปลกกว่าใครเพื่อน นั่นก็คือท่อนบนนั้นก็จะเป็นสีเบจพร้อมลวดลายเหมือนกับเบาะแบบเมื่อกี้นี้เลย พร้อมกับแถบสีส้มและคำว่า Casper บริเวณข้างๆเหมือนกันด้วย แต่ทว่าส่วนล่างนั้นก็จะกลายเป็นสีน้ำเงินแทน ซึ่งจะเป็น decoration ที่แหวกแนว แต่ในภายหลังส่วนฐานเบาะก็จะกลายเป็นสีเบจแทน เรียกได้ว่าแม้ความแปลกตาจะลดลง แต่ตัวเบาะนั้นกลับดูน่านั่งสบายขึ้น จริงไหมล่ะ ส่วนระบบความปลอดภัยเรียกได้ว่าครบเกินตัวมากๆ เพราะให้ Hyundai Smart Sense มาแทบเต็มทุกฟังก์ชัน ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control แบบไม่มี Stop and Go ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนและควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนมุมอับด้านข้างและขณะถอยหลัง และระบบเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติ ส่วนถุงลมนิรภัยให้มา 7 ลูก ประกอบไปด้วยคู่หน้า ด้านข้าง ม่านนิรภัย ส่วนลูกที่ 7 นั้นไม่ได้อยู่ตรงหัวเข่า แต่จะอยู่ระหว่างเบาะแทน ส่วนระบบช่วยถอยจอดก็จะมาทั้งกล้องและเซ็นเซอร์ถอยหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบเตือนแรงดันลมยางกับระบบควบคุมการทรงตัวอีกด้วยสำหรับขุมพลังก็จะมีเพียงแค่เครื่องยนต์ 1.0 ลิตรเท่านั้น แบบปกติก็จะมีกำลังเพียงแค่ 76 แรงม้า แรงบิด 95 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะ ฟังไม่ผิดครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ ไอ้ตอนแรกผมก็คิดว่าเป็นเกียร์อัตโนมัติ IVT หรือก็คือ CVT นั่นแหละครับ มีเฉพาะขับหน้าเท่านั้น แต่ถ้าเกิดอยากได้เครื่องยนต์ที่มันแรงกว่านี้ ก็จะมีเวอร์ชันเทอร์โบที่จะมีกำลังเพิ่มขึ้นเป็น 100 แรงม้า แรงบิด 172 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 4 จังหวะเช่นเคย มีเฉพาะขับหน้าเท่านั้น ถ้าที่ดูขุมพลังมานี่ ก็เรียกว่าเน้นขับในเมืองจริงๆ แต่ถ้าออกต่างจังหวัดก็มันก็ทำได้นะ แต่จะมาเป็นแบบชิลๆแค่นั้นเลย ส่วนงานวิศวกรรมนั้นก็จะมาเป็นแบบสไตล์รถเล็ก ทั้งช่วงล่างด้านหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ torsion beam พร้อมพวงมาลัย power ไฟฟ้า และดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง แต่ถ้าเกิดรุ่นไหนแพงหน่อยก็จะเป็นแบบดิส4ล้อนั่นเอง แม้จะเป็น crossover แต่อย่างไรรถเล็กมันก็คือรถเล็ก อย่างไรก็ตามก็ได้ออก Casper Van ขึ้นมาสำหรับใช้งานเชิงพาณิชย์ แม้ดีไซน์ภายนอกจะไม่ต่างกับรุ่นปกติเท่าไหร่นัก แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าตรงกระจกหลังกับประตูหลังมันจะมีคานอยู่ และที่สำคัญตรงบริเวณเข็มขัดนิรภัยก็จะแทนที่ด้วยฝาปิด นั่นหมายความว่าไง ใช่แล้วครับ รถรุ่นนี้ไม่มีเบาะหลังนั่นเอง เพราะว่าเขาออกแบบให้ขนของโดยเฉพาะ แน่นอนว่าดีไซน์แบบนี้จะอิงจากรถเล็กในฝั่งยุโรปเป็นหลัก และแน่นอนว่าพอถอดเบาะหลังไปปุ๊บ พื้นที่นั้นก็จะกว้างถึง 940 ลิตรเลยทีเดียว พอขายมาถึงปี 2024 ก็ได้มีการ minor change ให้กับ Casper อีกครั้งหนึ่ง สิ่งที่เปลี่ยนไปเลย นั่นก็คืองานออกแบบภายนอกก็จะมีการเกลาดีไซน์ใหม่ ตั้งแต่ไฟหน้าที่จะมาเป็นแบบ 2 ชั้นเหมือนเดิม ชั้นบนนั้นก็จะปรับเส้นสายให้เรียบง่ายขึ้น และชั้นล่างก็จะมาพร้อมกับไฟหน้าฮาโลเจนเหมือนเดิม เพียงแต่ไฟหน้าแบบ LED นั้นก็จะเป็นโปรเจคเตอร์คู่ที่ดูหล่อเหลาเอาการ ส่วนกระจังหน้าก็จะมีการปรับเส้นสายให้มันดูแปลกตา และเป็นเอกลักษณ์ประจำรุ่น Minor Change และยิ่งเป็นตัวท็อปแล้วก็ จะเสริมด้วยขอบสีเงินพร้อมกับกันชนที่จะดูหรูหรายิ่งขึ้นสำหรับด้านข้างก็จะเปลี่ยนแค่ล้อรถเท่านั้น โดยล้อกระทะก็จะมีฝาครอบแบบ 5 ก้านมาปิดไว้ เพื่อให้ดูเรียบหรูยิ่งขึ้น ส่วนล้ออัลลอยก็จะมาเป็นแบบสีรูที่ดูแปลกตา และที่สำคัญจะมีเฉพาะสี two-tone เท่านั้น แต่ถ้าเป็นแบบลายหรูแล้วก็จะยังคงเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสำหรับด้านหลังนอกจากปรับดีไซน์กันชนที่ดูหล่อขึ้นแล้ว ไฟท้ายเองก็จะมีการทำลวดลายให้ดูแปลกตา ซึ่งจะมีทั้งแบบ LED และแบบหลอดไส้ที่จะมีขนาดยาวกว่า อีกทั้งโลโก้ฮุนไดก็จะกลายเป็น 2 มิติตามแบบฉบับของฮุนไดยุคปัจจุบัน ส่วนสีรถได้ดึงสีส้มกลับมาอีกครั้ง พร้อมปรับเฉดใหม่ในชื่อ Sienna Orange Metallic ซึ่งจะมีความเป็นส้มกว่าสีโปรโมทในตอนแรกซะอีก ภายในจะอัปเกรดรายละเอียดบางอย่าง ตั้งแต่จอกลางจากขนาด 8 นิ้วเป็น 10.25 นิ้ว แน่นอนว่ารองรับ Apple CarPlay กับ Android Auto ตามระเบียบ ส่วนเบรกมือจะมีการอัปเกรดให้เป็นแบบไฟฟ้าในตัวแพงๆ ซึ่งแน่นอนว่าจะมีความไฮเทคอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ไฉน Auto Brake Hold ถึงย้ายไปอยู่คอนโซลกลางก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะแทนที่จะทำเป็นแบบชุดเดียวกันว่าไหมล่ะ ส่วนแผงบังแดดก็จะมีการติดตั้งไฟส่องสว่างมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเบาะนั่งก็จะมีโทนสีใหม่อย่างสีเบจกับน้ำตาล ซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะดูหรูหราถ้าเกิดไม่มีสีเขียวอ่อนมาแซมเพื่อให้ดูเปรี้ยวขึ้นอีกนิดนึง ความปลอดภัยได้อัปเกรด Hyundai Smart Sense ทั้งระบบช่วยเหลือการขับขี่บนทางหลวง Highway Driving Assist พร้อมระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Smart Cruise Control ให้ฉลาดขึ้น แถมมีระบบเบรกอัตโนมัติในขณะถอยหลังเมื่อเจอสิ่งกีดขวางอีกด้วย เรียกได้ว่าข้าวของนั้นครบขึ้นทันตาเห็นเลยล่ะ เรียกได้ว่า Hyundai Casper เป็นรถจิ๋วแต่แจ๋วที่แท้จริง เพราะรถมันจะเล็ก แต่ว่าออปชันที่ให้มานั้นก็ถือว่าแน่นไม่แพ้รุ่นพี่ใหญ่ๆเลยทีเดียว คาดว่าน่าจะเป็นเพราะ B segment ในเกาหลีใต้นั้นตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จึงสามารถประเคนออปชันได้เต็มเหนียวก็เป็นไปได้เหมือนกันเนาะ แต่ดูเหมือนว่าไฮไลท์สำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ เพราะเมื่อปี 2024 ที่ผ่านมา Hyundai ก็ได้เปิดตัวเวอร์ชัน EV ของ Casper ในชื่อ Casper Electric คราวนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงสำคัญจะไม่ใช่อยู่ที่เอา Casper ธรรมดาไปใส่ EV เท่านั้น แล้วมันเปลี่ยนตรงไหนบ้าง ไปติดตามกันต่อเลย เริ่มกันที่ด้านหน้าจะเห็นว่าไฟหน้าก็จะมีการอัปเกรดอีกนิด ด้านบนนั้นก็จะมาเป็นแบบ Parametric Pixel ตามธีมของฮุนไดเขา ส่วนด้านล่างก็จะมีการตัดวงกลมให้เป็น 4 ส่วน โดยที่ไฟสูงกับไฟต่ำก็จะเหมือนกับรุ่นปกติทั้งแบบ LED และฮาโลเจน ส่วนกันชนหน้าก็จะมีการตกแต่งสีเงินที่ดูสปอร์ตขึ้น สำหรับด้านข้างก็จะเปลี่ยนโป่งล้อให้เป็นทรงเหลี่ยมได้อีก โดยตัวล้อนั้นขนาด 17 นิ้ว ก็จะเปลี่ยนดีไซน์เป็นแบบเครื่องหมายบวก หรือเครื่องหมายคูณแล้วแต่จะมองนะ ส่วนตัว 15 นิ้ว คราวนี้ก็จะเปลี่ยนจากล้อกระทะมาเป็นล้อแม็กเลย และที่สำคัญดีไซน์นั้นก็จะมาเป็นแบบสี่เหลี่ยม เหมือนกับตัว 17 นิ้วเครื่องเบนซินอย่างเห็นได้ชัด ส่วนมือเปิดประตูด้านหลังก็จะมีโลโก้เฉพาะรุ่นที่ดูน่ารักขึ้นอีกด้วยสำหรับด้านหลังเรียกได้ว่าดีไซน์แบบ Parametric Pixel ก็จะอยู่ไปทั่วทุกที่จริงๆ ตั้งแต่ไฟเบรกดวงที่ 3 ตัวไฟท้ายทั้งแบบธรรมดาและแบบ LED ถึงแม้ดีไซน์จะเหมือนกัน แต่ระยะห่างมันต่างกัน เพราะกับไฟเลี้ยวที่จะอยู่บริเวณแผงทับทิมด้านล่าง และไฟถอยที่จะมาเป็นแบบคู่ สอดคล้องกับกันชนใหม่ที่มีดีไซน์ล้อกับด้านหน้าอีกด้วย ยังไม่พอกล้องถอยหลังก็จะย้ายไปในจุดเดียวกับที่ปัดน้ำฝนหลังอีกด้วย เรียกได้ว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ถือว่าเยอะใช้ได้เลย และขนาดตัวถังจะเป็นอย่างไร ขนาดตัวถังจะเห็นว่าใหญ่กว่า Casper ธรรมดาทุกมิติ ทั้งยาวขึ้น 230 มิลลิเมตรเป็น 3,825 มิลลิเมตรฐานล้อยาวขึ้น 180 มิลลิเมตรเป็น 2,580 มิลลิเมตร กว้างขึ้น 15 มิลลิเมตรเป็น 1,610 มิลลิเมตร จนที่ความสูงนั้นเท่าเดิมเป๊ะ ส่วนสีรถก็จะมาพร้อมกับสีครีมสุดน่ารักอย่าง Buttercream Yellow Pearl ส่วนสีด้านก็จะมีถึง 3 เฉด ทั้งสีเงิน Aero Silver สีเขียว Whistling Khaki และสีน้ำเงินเข้ม Dark Blue ซึ่งบางสีนั้นจะสามารถเลือกเวอร์ชันหลังคาดำได้อีกด้วยสำหรับงานออกแบบภายในนั้น คอหลักก็จะเหมือนกับ Casper ปกตินั่นแหละ แต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเยอะมาก เรามาไล่จากฝั่งผู้โดยสารดีกว่า ส่วนไฟ Ambient Light นอกจากจะขยายถึงแผงประตูแล้ว ยังสามารถปรับได้ถึง 64 สีอีกด้วย แต่ปลั๊กไฟ 12 โวลต์นั้นก็จะย้ายไปอยู่ที่เดียวกับ USB Type A และ Type C เพิ่มตะขอแขวนของและจุดยึด 2 ตำแหน่งบริเวณแผงประตูคู่หน้า ส่วนตรงกลางนอกจากจะมีจอ 10.25 นิ้ว ที่ตัวเบนซินได้อัปเกรดตามแล้ว ก็จะมีการปรับสวิตช์ใหม่บริเวณใต้ปุ่มควบคุมแอร์ซึ่งสังเกตดีๆจะเห็นว่าเบาะนั่งคู่หน้าจะสามารถปรับลมร้อนและลมเย็นได้ทั้งสองฝั่ง ไม่จำกัดเฉพาะแค่ฝั่งคนขับอีกต่อไป นอกจากนี้ก็จะมีปุ่มออโต้โฮปุ่มดูกล้องมองภาพรอบคัน และปุ่มเซ็นเซอร์ถอยหลังที่จะอยู่ด้วยกัน แถมคอนโซลกลางก็จะมาพร้อมกับที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย และช่องเก็บของจุกจิกอีกหนึ่งตำแหน่งทำให้หลายคนสงสัยว่าและคันเกียร์มาอยู่ที่คอพวงมาลัยหรือเปล่า ถูกต้องนะครับ เพราะว่างานนี้ Inster นั้นก็จะเป็น EV เต็มตัวใช่ไหมล่ะ ดังนั้นมาตรฐานของ EV Hyundai ก็คือ ย้ายคันเกียร์ไว้ที่คอพวงมาลัยทุกรุ่น แถมมีการอัปเกรดพวงมาลัยเป็น 3 ก้าน นอกจากนี้ยังมีจุด 4 จุดที่ทำหน้าที่แสดงสถานะไฟเวลาดับเครื่อง อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดมีอีกความหมายนั่นก็คือเป็นอักษรเบรกของตัว H นั่นเอง ไม่เพียงเท่านั้นยังอัปเกรดที่สามารถปรับได้ 4 ทิศทาง ติดตั้งที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติ และแป้น Paddle Shift สำหรับหน่วงไฟเข้าระบบอีกต่างหาก แถมตัวมาตรวัดจะมีการอัปเกรดให้มีขนาด 10.25 นิ้ว โดยจะมีกราฟิกที่คุ้นเคยกันไปอย่างดีในฮุนไดหลายๆรุ่น โดยเฉพาะเครตาพอส่องไปส่องมาจะเห็นว่าฮุนไดรุ่นนี้จะมีออปชั่นเพิ่มจาก Casper ชนิดที่ว่า Casper ขาดอะไร รุ่นนี้ให้มาครบจริงหรือไม่ไปพิสูจน์กัน อัปเกรดไฟห้องโดยสารแบบ LED ทั้งด้านหน้าและบริเวณห้องเก็บของด้านหลัง แม้กระทั่งเข็มขัดนิรภัยที่สามารถปรับสูงต่ำได้เฉพาะรุ่น EV เท่านั้น ติดตั้งฝาปิดมาให้ครบเลย ใส่กล้องมองภาพรอบทิศทาง พร้อมกับกล้องด้านข้างเหมือนกับ Lane Watch ของ Honda แต่มองได้ 2 มุมมอง แถมกุญแจเป็นแบบ digital key อีกด้วยสำหรับขุมพลังก็จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าด้านหน้าทั้งหมด และแรงบิดจะอยู่ที่ 147 นิวตันเมตร เหมือนกันเป๊ะ ชาร์จปกติอยู่ที่ 11 กิโลวัตต์ และ DC 120 กิโลวัตต์ แต่ทว่าก็จะมีอยู่ 2 สเปค สเปคแรกเป็นแบบปกติที่จะมีความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ 42 กิโลวัตต์ชั่วโมง กำลังอยู่ที่ 97 แรงม้า แรงบิด 147 นิวตันเมตร วิ่งได้ไกลสุด 278 กิโลเมตร ตามมาตรฐานของฝั่งเกาหลี แต่ถ้าเกิดอยากได้แบบจัดเต็มแล้วก็แบตเตอรี่ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 49 กิโลวัตต์ชั่วโมง โดยจะมีกำลังอยู่ที่ 115 แรงม้า วิ่งได้ไกลสุด 315 กิโลเมตร โดยทั้งคู่จะรองรับการต่อไฟจากภายนอก V2L อีกด้วย แม้จะไม่ใช่ eGMP Platform เหมือนกับรุ่นที่แพงกว่า แต่อย่างน้อยก็จะมีการติดตั้งดิสเบรก4ล้อ พวงมาลัย power ไฟฟ้า และช่วงล่างที่จะมีการปรับจูนสำหรับ EV อีกด้วย นอกจากนี้ในสเปคยุโรปก็จะมาพร้อมกับ Inster Cross สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยก็คือกันชนหน้าก็จะออกแบบให้ดูลุยขึ้น พร้อมกับติดตั้งราวหลังคา และกันชนหลังที่ดุดันกว่าเดิม พร้อมกับล้ออัลลอย 17 นิ้ว ที่จะมีลวดลายแข็งแกร่งยิ่งขึ้น ส่วนภายในจะมาพร้อมกับสีดำล้วน พร้อมกับตกแต่งด้วยสีเขียวอ่อนบริเวณเบาะนั่ง กับแผงแดชบอร์ดที่จะดูอ่อนเยาว์ลง ซึ่งรายละเอียดก็จะมีประมาณนี้แหละครับสำหรับ Hyundai Casper เรียกได้ว่าเป็นรถยนต์ที่มีดีไซน์น่ารักมากๆ และออปชันนั้นบอกเลยว่าไม่น่า ถึงแม้ว่ารถคันนี้จะยังไม่มีแผนทำตลาดในเมืองไทยอย่างเป็นทางการ แต่คนไทยในเกาหลีก็เริ่มมีคลิปที่เอารถรุ่นนี้มาทดลองขับกันอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งทาง Hyundai Global เองก็ให้รถรุ่นนี้พร้อมทำตลาดในเอเชียแปซิฟิกอีกด้วย ทำให้โอกาสมาเมืองไทยนั้นก็ต้องสูงขึ้นตามระเบียบ แม้ Casper ในเมืองไทยจะหมดหวัง แต่ Inster นั้นต้องรอลุ้นกันว่า Hyundai จะเอารถรุ่นนี้เข้ามาขายหรือไม่ และถ้าเอาเข้ามาสเปคเป็นอย่างไร เดี๋ยวจะมาว่ากันในคลิปถัดๆไปครับ